สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องเกษตรฟรีแลนซ์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เราจะกำหนดสีไข่แดงเองได้จริงหรือไม่นะคะ หลายคนน่าสงสัยกันว่าจะทำได้เองจริงไหมเนาะ ตอบเลยว่าทำได้จริงๆนะคะ เริ่มแรกจากการทำการศึกษาการเลี้ยงไก่นะคะ ที่เล้านะคะ แบบประหยัดต้นทุน นะคะ ปรากฏว่าทำได้นะคะ แต่ว่าไข่เนี่ยเขาจะไม่มีคุณภาพนะคะ ไก่เนี่ยอิ่มแต่ไม่สามารถได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อพันธุ์ของไก่ไข่นะคะ ดูจากโครงสร้างนะคะ ไก่ไข่ของเขาเนี่ย เขาจะมีโครงสร้างที่ใหญ่กว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองนะคะ เขาเลยต้องได้รับสารอาหารที่มันเยอะกว่านะคะ แล้วก็มีข้อจำกัดหลายๆๆๆอย่างเลยในเรื่องของเวลานะคะ ที่เป็นตัวแปรสำคัญกับการเลี้ยงไก่ไข่ให้มีสุขภาพดีและติดตลาดที่สำคัญนะคะ ไข่แดงสดน่ารับประทาน ไข่สีส้มสดใสนะคะ หมายถึงไข่ที่ได้รับอาหารที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหญ้าสด สมุนไพรหรือพืชที่มีสีเหลืองนะคะ ดังนั้นไข่ที่มีสีส้มนั่นก็คือไข่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่า เนื่องจากการกินอาหารที่มันหลากหลายกว่าในเชิงพาณิชย์นะคะ ส่วนมากจะใช้ ข้าวโพด ดอกดาวเรือง เพื่อช่วยเพิ่มสีอาหารสำเร็จรูป บางยี่ห้อนะคะใช้ผงเซนโทฟิลนะคะ ลงในสูตรอาหารสำเร็จที่ขายในท้องตลาดเพื่อช่วยทำให้ไข่นั้นมีสีสดยิ่งขึ้นนะคะ น่ารับประทานยิ่งขึ้น แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าสารเนี่ยเป็นสารพิษหรือเปล่า หรือว่าสารเคมีหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าสารเนี่ยจะถูกสังเคราะห์มาจากสีของวัตถุดิบทางธรรมชาตินั่นเองนะคะ เป็นวัตถุที่มีสีเหลืองนะคะ ที่พบในธรรมชาติ หนึ่งในสารกลุ่มแคโรทีนอยด์นะคะ หรือว่าพวกวิตามิน A นะคะ จากที่ผมอ่านเจอนะคะ หากเราอยากได้ ไก่ไข่ที่มีไข่ไก่นะคะ ที่มีสีส้มแดง โดยที่ไม่ต้องลงทุนซื้อวิตามินสำเร็จหรืออาหารสำเร็จรูปที่แบบถูกผสมมาแล้วนะคะ เราต้องให้เขากินพวกผักพืชผลไม้ด้วยนะคะ เช่น อาจจะเป็นหญ้าสดนะคะที่หาได้ตามบ้านตามทั่วไปนะคะ โหระพา แครอท ข้าวโพด ดอกดาวเรือง พริกขี้หนู ฟักทอง เป็นต้นนะคะ จำเป็นไหมนะคะที่เราจะต้องหาอาหารเหล่านี้เพื่อลดต้นทุนสำหรับการจัดหาอาหารให้ไก่ของเรานะคะจำเป็นมากๆนะคะสำหรับคนที่มีเวลาดูแลเล้าไก่ได้เต็มที่นะคะ เช่นเลี้ยงไก่เชิงธุรกิจ หรือเลี้ยงไก่เป็นอาชีพประจำนะคะจำเป็นมากเพื่อจะต้องลดต้นทุนค่าอาหารเพื่อจะทำกำไรนะคะ
จำเป็นน้อยสำหรับคนที่
ที่มีเวลาดูแลเล้าไก่ไม่กี่ชั่วโมงในแต่ละวันเหมือนบุ๋มนะคะสำหรับผู้ที่อยากมีอาชีพเสริม อยากเลี้ยงไก่ไข่ไว้กิน แล้วก็ขายเรียกว่าแบบกึ่งธุรกิจนะคะ มีความสะดวกใช้อาหารสำเร็จรูปมากกว่านะคะ โดยต้องเลือกสารอาหารด้าน หลังกระสอบนะคะ เราต้องสังเกตดูด้วยว่าเขามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจในการใช้อาหารไก่นะคะ เพื่อว่าวัตถุประสงค์อะไรแล้ว เราจึงจะสามารถกำหนดสีของไข่ไก่ได้ตามที่เราต้องการนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกับคลิปหน้ากับสาระเล็กๆน้อยๆจ้า